โอ๊ย ไฟมันเหลืองแม่นบ่
แต่งหน้าให้คือรอแท้
ฮะ ว่าฉันหน้าขาวเบิ่งติล่ะเบิ่งเธอเห็นอีหยัง
เก่งเป่งแต่งหน้าแม่คือจังแต่ลาบูบู คนตาอะไร
อ้าวฟังเด้อ เข้าไหว้บ่โดนไหว้แป๊บเดียว ขอความร่วมมือทุกคนยามบ่ายอย่าเล่นโทรศัพท์คันบ่ใส่ใจก็คือบ่ต้องมาไหว้ เนาะ
อย่าเล่นเด้อหนูถ่ายคลิปแป๊บ
ตั้งใจเอาข้าวเดียวรวมพลังซอยกัน ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนเฮ็ดหยังกันมันห้ามบ่ได้ดอกเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็เอา นี่ล่ะยึดเหนี่ยวจิตใจเฮาเฮาเฮ็ดซอยกันรวมพลังกันมันก็ดี
เดี๋ยวไหว้พระก่อนค่ะ
วันนี้เป็นวันดีเป็นประเพณีปฏิบัติของ ที่นับถือ จะไม่ถือสิ่งอื่น ขอให้ท่านผู้เจริญ จงทรงจำไว้ ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ขอมอบกายถวายชีวิต ฝากฝังไว้ ในพระพุทธศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีวันนี้เป็นต้น ตราบเท่าจนสิ้นชีวิต ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล รัตนตเยปมาเทนะ ภวารัตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง อมตุโนพันเต สักเคปมาเทนะ ภวารัตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง อมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ภวารัตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมตุโนพันเต มาตาปิตเรปมาเทนะ ภวารัตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมตุโนพันเต กรรมชั่วอันใดที่เป็นบาปอกุศล อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ได้ล่วงเกิน ในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ในครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสถิตในสถานที่นี้ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พระแม่คงคามหานาที เจ้าบ้านผ่านเมือง เจ้าภูเจ้าผา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทวดาฟ้าดิน อินพรหมยมยักษ์ พญานาคคนทัน พญายมราช ท้าวจัตุกโลกบาลทั้งสี่ นายนิรยบาล พลังเหนือโลก เหนือจักรวาล หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนา หรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้ท่านผู้มีพระคุณ ที่เคารพนับถือ ดังกล่าวนามมาแล้วนั้น จงรุกขทาย หายขโทษ โปรดอโหสิกรรม ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจเด้อ โอมพุทโธอ้อ โอมธรรมะอ้อ โอมสังฆะอ้อ อ้ออะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อด้วงขอบเท่า30พยาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพัทธะ โมกรุณา พุทธาทา ทายินดีณเอ็นดูณเมตตาณจงบังเกิดกับลูกหลาน ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอมระโชมหารชัง โอมระนังมหารติ หิงคระ จันทระ อุปวะเถยยุง โสสหับติดจับ มานิมามา มานะมามา สาธุ สาธุ สาธุ
ภูเขานี่เมาทูบไหม
เตรียมไว้ให้แล้ว
เมาทูบ
ผู้ปอมีอะไรไหมครับ
โอ้
ไม่มีเนาะ ผมขอฝาก5 นาทีครับเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งขออนุญาตนะครับ ทีมงานเราทุกคนนะครับมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นมือสำคัญมือดีมือนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทีมคอนวอยเราตั้งเวทียังไม่เสร็จ แต่แดนเซอร์รีบมาเอาลังรีบมาลงลังรีบเอาของไปจัดอันนี้คือสุดยอดมาก
แกล้งแต่หมู่
จริงๆ ไม่ได้ชมแต่ว่ามันเห็นภาพ นะครับมันเห็นภาพ ศิลปินเฮากับบ่มีหยังนั่นแหละอันนี้ก็ผ่านไปอาจารย์ดนตรีก็ผ่านไปส่วนแดนเซอร์นะครับ ถ้ากรณีไม่ทันหรือว่าไม่อะไรให้มาแจ้งผมอันนี้บอผมอันบอมันคุยกันได้นะลูกนะมันคุยกันได้เราปรับกันได้ อย่าไปแบบบอกกับแฟนเพลง กินเลยไม่ต้องย่านกินเลย
ฉันหัวใจกับลุงโจไปสิติ
กินเลยบ่ต้องย่าน เราโขกคุยโขกอะ
เอฟซีเพิ่น ฉันหัวใจกับเสียนนท์กินเลยเสียนนท์พี่น้องคอยดีลาอยู่เนี่ย
ลากันเฮ็ดหยังกับบังภูมิแม่
กินเลย
เฮ็ดหยังต้องบังภูมิต้องลี่ได้ลูกหรือว่ายายจะประเจิดประเจิดเป็นไปได้ยากินเวลาเฮ็ดงานขั้นบ่ได้เฮ็ดงานเนี่ยบ่โตสิกิน
ฉันรู้จักกับผู้จัดการ
หากออกคือหมาเมาเหล้านี่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเห็น ผมจะเอาครูปอก่อน เพราะว่าถือว่าครูปอกับครูเต้ยเป็นคนคุมแดนเซอร์ เพราะผมจะปกครองด้วยระบบทหาร บางไหนเป็นหัวหน้าหมู่กูเอาผู้นั้นลูกน้องมึงจะเป็นยังไงกับสร้าง แล้วคุณต้องไปปกครองกันเอาเองเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ผมที่จะไปดูแดนเซอร์ทุกคน แล้วก็คนขับรถฝากมาแดนเซอร์ อีหลานี่ละผู้เป็นตาหักแต่ว่า ย่ำสิเฮ็ดอีหยังทั้งรถทั้งล่านี่ให้เกียรติเพิ่นนำแน่ เวลาจะเอาของเอาอะไรบางคนไปถอดสายไฟเขานั่นนู่นนี่เขานอนอยู่อะไร อันพ่อหนูสิเอาอันนั้นอันนี้เด้ออันหนูขอทางแน่จังสิเว้าขึ้นมาแน่อย่าทำตัวเหมือนแดนเซอร์สาวน้อยนะจ๊ะลูก อันนี้ลำเพลินโชว์นะจ๊ะ ร่วมกันมันก็ดีนะครับมันดีนั่นแหละเพิ่นฝากมาอีหลีเมื่อกี้ทีมโซเฟอร์เพิ่นว่าให้ระวังแน่อย่าขึ้นไปอันนั้นอันนี้เด้อแล้วก็เขากลับไปกินอยู่ครัว อย่าห่อขึ้นไปกินทั้งรถแอร์มันถือกิน ฝากไว้เด้อลูกเด้ออย่าเฮ็ดไปทั่วตอนนี้เรากำลังมาดีผลงานเราก็ดีแต่ว่าไม่ใช่ว่าดีแล้วเราจะไม่ปรับนะปีนี้เราเขาออกมารอบนี้เขาดีซำนี้มาตรฐานเราอย่าลืมว่าต่อไปนี้ทุกๆวงจะเริ่มเปิดฤดูกาลแล้วเพราะฉะนั้นแล้วกลับเข้าบ้านเราก็ต้องซ้อมต้องปรับนะลูกนะอันนี้ขอความร่วมมือทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะครับอาจารย์ด้วยศิลปินด้วยแต่จะเป็นวันไหนนั้น ก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับอาจจะไม่ใช่รอบนี้หรอกแต่รอบนี้ก็จะไปคิดตามทีมครูปอครูเต้ยอาจจะไปคิดเพลงคิดสคริปต์ก่อนนะครับ ก็จะเป็นหลัง 21 นั่นแหละถึงจะได้เรียกซ้อมเพราะว่ามันน่าจะว่างหลายวันอยู่นะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรมากครับอาจารย์ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวนะตอนนี้กี่ทุ่ม
เอียง
ทุ่ม 21เอาทีมดาราขึ้นไปเออาร์วายเลยครับ เอาประมาณสัก10 นาที
พ่อถอวินหูได้เลย
15 นาทีก็จะเริ่มรำฉากแรกนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับสุดยอดมากสาวน้อยลำเพลินโชว์เราจะฟังไปด้วยกัน เดี๋ยวจะหาเบี้ยเลี้ยงมาแจก
สวัสดีค่ะ
มองไปแล้วมันหลายซะเหลือเกิน
ไอตู น
สวัสดีครับ
ไอยังตอบไอตูน
ประทับใจ ไอ้ตัว
ลูกไปเบิ่งอยู่ได้บ่
หัวหนูก็หัวมาสั่น
มันคือเล่นดีแต่ว่า
ไอ้ต้นซื้อปลาโลละ20,000ติ
23,000
ไอตูน
พอได้หัว
แล้วค่ะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันต่อนะใช่ไหมลงโทษครูปอเลย
ถ้าบอรู้เรื่องเลยเมื่อนั้น
เออ
ใหญ่เมื่อบาท
<laughs>
โอ้
ครูปอรับจบใช่ไหม
รับจบเลยค่ะ ก็เลยไปแจ้ง ถ้าเป็นหัวหน้าฝ่ายก็เนี่ย
<laughs> จบ
ฉันบอกแล้วว่าอย่าไปหาหอมกันทั้งโหลดเห็นว่าถือประซุ่มเลย
เออ บ่แม่นครูปอติ
ไปหาหอมกันทั้งโหลดก็เลยเด็ดประซุ่ม
บ่ได้หอมมือเขาเสร็จแล้ว
ไม่ได้หอมน้ำเขา
<laughs>
ไม่ได้หอมน้ำเขาฉันเลยเครียด
เออ เกะแต่ว่าเห็นหอมตลอดเด้อล่ะ
ไม่มีโอ้ย
เออ เออ
นั่นล่ะ คือประซุ่มย้อนว่าห้ามหอมกันทั้งรถ
เออ โอเคค่ะทุกคน งั้นใส่หนาคองก่อน ไปแต่งหน้าก็หนาขาวแฮะ ไปเจอกันค่ะคลิปหน้า